กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ ฮ่า
จ้าก่อนน้องๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับพี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำนะครับ เพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 นะครับเพจนี้นะครับมีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คนนะครับ มีบริการนะครับรับซื้อและขาย ID เกม ROV ปลอดภัยไม่โกงนะครับผมใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะครับ ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้นนะครับผมแนะนำเพจนี้เลยนะครับ พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับไป
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก ขอให้โชคเข้าข้างข้า ขอให้โชคเข้าข้างข้า
First blood.
มาดวลกับข้า ขอให้โชคมาดวลกับข้า
You have defeated an enemy.
สอง ขอให้โชคเข้าข้าง
Ultimate. Onslaught.
เก้าทิศยกจ้วงแทงมาดวลกับข้า
Double kill.
เก้าทิศยกจ้วงแทง
Triple kill.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
Quad kill.
มาดวลกับข้า สาม เก้าทิศยกจ้วง
Mega kill.